มาจ้ากินนำกัน พี่น้องไว้หยังนี่ แล้วเบิ่ง หวานเย็นชื่นใจพี่น้อง มาเด้อกินนำกัน บ่มีเวียกเลยมันมีแต่กินกับกินตันขึ้นตันขึ้นพี่น้องเอ้ย แฮ่งใส่เสียงสิแฮ่งตันคัก บ่มีคลิปหยังลงก็ ลงจั่งซี้คือปลาทองก็ได้ดอกพี่น้อง หมู่เพิ่นก็เบิ่งให้คือเก่าล่ะ เฮาเบิ่งเพิ่นเพิ่นเบิ่งเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องคิดอิหยังมากมาย ผู้ใดบ่เบิ่งก็ให้เพิ่นเลื่อนผ่านโลดเนาะ เฮา เฮาเบิ่งนำกันก็ได้ดอกเนาะจ้ะเนาะ แก้วมังกรพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่ง แซ่บแซ่บ หวานเย็นชื่นใจเลย อิ่มแอแลกินข้าวอิ่มแล้วกินอันนี้ แก้วมันกอง แก้วมัน มันกอง จั่งซี้ล่ะเว้าผิดเว้าถูก ลิ้นพันกันพี่น้อง กินอิ่มแล้วกินแก้วมังกรจ้า นี่แหละ เขาว่าเฒ่ามาแล้วก็เฒ่าหน้าเฒ่าหลังเนาะพี่น้องเนาะ กินไปกินมาก็หมดอีหลีพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ จังจะไล่ก็เบิ่งให้จักเล็กจักน้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จักเลื่อนผ่าน บ่เว้าคือเพิ่นดอก ว่า เห็นคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่าน อันนี้แล้วแต่พี่น้องสิเหลือโตนดอกป้าทองบ่ได้ว่าหยัง ขอให้เบิ่งจักเล็กจักน้อยก็พอนะพี่น้องนะ